สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับวันพฤหัสที่ 23 มกราคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกับ World Economic Forum นะครับ ที่มีการแถลงนโยบายทางเศรษฐกิจเนาะ ในส่วนของคุณแลกาดเมื่อคืนนะครับ จากการแถลงของนโยบายธนาคารกลางยุโรปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปและอังกฤษนะครับ ล้วนแต่มีสภาวะของทางเศรษฐกิจ ที่มีความเข้มแข็งสะท้อนให้เห็นถึงในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวท่ามกลางนโยบายทางการเงินที่มีการประกาศใช้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กัน เนื่องจากวันนี้นะครับเรามีไฮไลท์สำคัญในส่วนของการแถลงนะครับของประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐอเมริกานะครับ President นะ คุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับ ที่จะมีการแถลงในเวลา 5 ทุ่มประเทศไทยนะครับ President Trump Speak นะครับ เมื่อก่อนเราจะต้องติดตามในเรื่องของนโยบายทางการเงินจากคุณเจอโรมพาวเวลใช่ไหมพาวเวล Speak นะครับ ตอนนี้ก็จะมี President Trump Speak อีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันของการลงทุนโลกเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวเวลา 5 ทุ่มนะครับ มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ เนื่องจากวันนี้ในวันพฤหัสนะครับกับ Fidu News เรามีส่วนของเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการประกาศหนึ่งในรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจที่สะท้อนถึงอัตราการจ้างงานนะ ก็คือ unemployment claim นะครับ การขอรับสวัสดิการการว่างงานนั่นเอง เป็นหนึ่งในรายงานสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาวะหรือเสถียรภาพของตลาดแรงงานนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ แม้ว่าจะไม่มากก็ตามที การปรับตัวเพิ่มขึ้นของการขอรับสวัสดิการการว่างงาน สะท้อนให้เห็นถึงนะครับตลาดการจ้างงานที่อ่อนแอลงนะครับ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันก็จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเอง แล้ววันนี้ครับเป็น World Economic Forum ในวันที่ 4 แล้วนะ จากประเด็นตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะจับตากันก็คือในเรื่องของ currency pair เป็นหลักแหละ เพราะว่าเริ่มมีอาการในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึง ในส่วนของ ดัชนีดอลลาร์ครับ เราจะสังเกตได้ถึงการอ่อนตัวหรืออ่อนค่าลงของดัชนีดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ดัชนีดอลลาร์เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับยูโรนะครับ จะเห็นว่าระดับการแข็งค่าอ่อนค่าในแทบจะ 0%เลย หรือกระทั่งเงินปอนด์เองเนี่ย ศูนย์หรือเงินดอลอาจจะอ่อนกว่าเล็กน้อยนะ ส่งผลให้เห็นได้ชัดเจนครับว่าดัชนีดอลลาร์นั้นเริ่มมีการอ่อนตัวลงมาพักฐานแล้วนั่นเอง จากการอ่อนค่าลงของดัชนีดอลลาร์ครับจึงเป็นโอกาสที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันเนี่ยจะมีโอกาสดีดตัวหรือปรับตัวขึ้นต่อได้ จากสภาวะปัจจัยนั่นเอง และยิ่ง ประกอบกับนะครับรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลา 2 ทุ่มครึ่ง หากการขอรับสวัสดิการการว่างงานเพิ่มขึ้นครับ จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงตลาดการจ้างงาน ที่อ่อนแอลงนะครับ เนื่องจากคนขอรับสวัสดิการว่างงานเนาะมันจะสะท้อนให้เห็นถึงการว่างงานของประชากรนั่นเองนะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงเช่นเดียวกัน และผลิตภัณฑ์น้ำมันคู่ผกผันครับจะได้รับอานิสงส์ในการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือดีดตัวกลับได้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับกระแสความมั่นใจจะไปอยู่ที่ในเวลา 5 ทุ่มประเทศไทยนะฮะกับการแถลงของ President Trump Speak เนาะซึ่งแน่นอนแหละเขาเป็นนัก motivate ระดับโลกเลยก็ว่าได้ ถ้าเราจะสังเกตก็คือในทุกๆถ้อยแถลงนะครับที่คุณโดนัลด์ทรัมป์แถลงเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่มุ่งเน้นรายละเอียดนะครับแต่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น หรือเป็นการแสดงในเชิง executive นะครับ order หรือเป็นลักษณะของ executive policy นะว่าฉันจะมีวิสัยทัศน์อย่างไร ฉันจะมีกลยุทธ์อย่างไร นะครับ ซึ่งการแถลงว่าจะทำอะไรบางอย่างหรือมีการพูดคุยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยที่เป็นประเด็นจับตาหลักๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ tariff หรือกำแพงภาษีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า โดยสุดท้ายแล้วในวันนี้นะครับที่เขาแถลงตอน5ทุ่มสุดท้ายเขาจะมีคนมาพูดในรายละเอียดให้แทนหรือเปล่า หรือตัวเขาเองจะลงในรายละเอียดหรือไม่ แต่แน่นอนครับเป็นสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์ตามนะ ว่าในทุกๆ ครั้งเนี่ยเขาพูดไปแล้วว่าเขาจะทำอะไรบ้าง และการที่เขาจะพูดซ้ำว่าเขาจะทำอะไร มันไม่ได้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในตลาด เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์แถลง แม้ว่าเขาจะพูดก็ตามว่าจะทำอะไร แต่หากยังไม่มีรายละเอียดที่เป็นที่น่าเชื่อถือและเป็นที่พอใจของนักลงทุนหรือสถาบันการเงินต่างๆ ก็จะเกิดการ take profit off ครับ ทุกคนจะเกิดแรงเทขายจากการปิดทำกำไร เพื่อออกมารอดูสถานการณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนว่าในช่วงดึกคืนนี้จะเกิดความผันผวนรุนแรงนะครับ ในเวลา5ทุ่มจนถึงตี 2แน่นอนสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะ ก็หลีกเลี่ยงการซื้อขายเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ หรือใครที่ ไม่คุ้นชินกับความผันผวนของตลาด ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงการซื้อขายนะครับ และแน่นอนถ้าใครที่คิดจะเก็งกำไรจากความผันผวนดังกล่าว SL เป็นสิ่งสำคัญนะฮะจุดควบคุมความเสี่ยงนะครับ ควบคุมให้ดีด้วย เดี๋ยวเราไปอัปเดตในปัจจัยเชิงเทคนิคกันต่อนะฮะ จากปัจจัยเชิงพื้นฐานที่มีตัวแปรสำคัญ นะ เรามาดูที่ปัจจัยเชิงเทคนิคที่ดอลลาร์กันบ้างดัชนีดอลลาร์ในวันนี้ครับ ใน time frame 1 ชั่วโมง จากระยะการดีดตัวเมื่อวานนะครับ ราคามีการ change of character เล็กๆ เนาะ break out ขึ้นมาดีดตัวหลังการทำ new low นะ จากรูปแบบของ falling wedge นั่นเอง แต่จากรูปแบบของ falling wedge ตรงนี้ครับ เรามีบริเวณของ fair value gap ทิ้งเอาไว้เนาะ หลังการดีดตัวนะครับ ต้องมาดูกันว่าดัชนีดอลลาร์จะปรับตัวลงไป new low จากความผิดหวังของถ้อยแถลงที่คุณโดนัลด์ทรัมป์แถลงหรือเปล่า หรือจะปรับตัว panic เลยตั้งแต่เวลา2ทุ่มครึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปซ้ำกันต่อความผันผวน ที่รุนแรงในเวลา5ทุ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มของคู่ currency pair เนี่ย ความผันผวนเกิดขึ้นจากนโยบาย tariff ของคนคนเดียวเลย เพราะฉะนั้นก็น่าจะเกิดความผันผวนรุนแรงในเวลา 5 ทุ่มสำหรับใครที่ชอบเทรดในกลุ่มของ currency pair นะฮะ ก็หลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการแถลงช่วง 5 ทุ่มด้วยแล้วกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไล่กันดูในส่วนของ currency pair กันบ้างนะครับ หลังจากที่เข้ารับพิธีสาบานตนเนาะ ในกลุ่มของ currency pair ก็เกิดความผันผวนรุนแรงอย่างต่อเนื่องเลย ล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับตัวดอลลาร์เนี่ย เกิดรูปแบบที่น่าสนใจนะ USD JPY เกิดรูปแบบในรูปแบบของ rising wedge ซึ่งฟ้องถึงการพักฐานลงของดัชนีดอลลาร์ แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตก็คือถ้าเราดูเผินๆแบบนี้นะครับ การเล่น USD JPY เนี่ย เล่น sell จะได้เปรียบถูกไหมเนื่องจากการอ่อนตัวของดอลลาร์ ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอเราไปดูในกลุ่มของ currency pair ในคู่ผกผันของดอลลาร์ครับ มันดันเป็น rising wedge เหมือนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น EUR USD หรือ GBP USD จริงๆ เนี่ย ในกลุ่มของ EUR USD GBP USD โดยพื้นฐานนะ เขาต้องวิ่งสวนทางกับ USD JPY นึกออกไหมครับ มันมีดอลลาร์ต่อท้ายกับดอลลาร์ขึ้นหน้า ถ้าดอลลาร์ขึ้นหน้าปรับตัวลง ไอ้ดอลลาร์ต่อท้ายมันต้องปรับตัวขึ้นถูกไหม แต่กลายเป็นว่ากลุ่ม currency pair ทั้งหมดเป็นรูปแบบของ price pattern ที่เป็น rising wedge ทั้งหมดเลยนะครับ หมายความว่าอะไร เขาฟ้องว่าในกลุ่มของ currency pair จะปรับตัวลงทั้งกระดาน ซึ่งตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจ แล้วมันมีความเสี่ยงสูงทีเดียวในการเข้าเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในสัปดาห์นี้เราหลีกเลี่ยงการซื้อขายในกลุ่มของ currency pair ที่เป็นคู่สกุลเงินทั้งหลายนะครับ เนื่องจากว่ามันมีความผันผวนที่ไม่ได้แปรผันโดยตรงกับตารางปฏิทินข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจ แต่มันดันไปขึ้นอยู่กับถ้อยแถลงของ World Economic Forum หรือในถ้อยแถลงที่คุณเจอโรมพาวเวล เอ้ย <laughs> หรือในถ้อยแถลงของการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาจะแถลงในเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วถ้าตลาดเงินเป็นลักษณะนี้ มีความเป็นไปได้หนึ่งอย่างก็คือมันเกิดการโยกย้ายกระแสเงินสดครับ จากตลาดเงินสู่ตลาดทุนตามกลไกทางเศรษฐกิจนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราไปดูพิจารณาในส่วนของ NAS 100นะครับ หรือ US Tech หุ้นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี 100 ตัวแรก รวมถึงในกลุ่มของ US 30 ที่เป็นตลาดดาวโจนส์นะครับ ซึ่งเป็นตลาดทุนนะ เราจะพบว่าราคาผลิตภัณฑ์หรือสินทรัพย์เหล่านี้ all time high มันเป็นการฟ้องถึงลักษณะของความเชื่อมั่นของนักลงทุนครับ ที่เกิดการโยกย้าย cash flow หรือกระแสเงินสดจากตลาดเงินสู่ตลาดทุนนั่นเอง เมื่อนะครับเศรษฐกิจมีเสถียรภาพจากนโยบายทางการเมือง และการคลังหรือการเงินเนี่ยนะครับ นักลงทุนและประชาชนจะให้ความเชื่อมั่นโดยการโยกย้ายกระแสเงินสดไปยังสินทรัพย์ที่ให้อัตราผลตอบแทนที่สูงกว่านั่นเอง ในที่นี้ก็คืออาจจะโยกย้ายจากการฝากธนาคารกลับมาลงทุนในตลาดทุนหรือตลาดหุ้นนั่นเอง เนื่องจากว่าอัตราผลตอบแทนสูงกว่า และแน่นอนเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะครับ และได้รับความเชื่อมั่นจากนโยบายทางการเมือง หรือการมีเสถียรภาพของนโยบายทางการเมืองที่ชัดเจน จากความเชื่อมั่นนะครับของผู้นำทางเศรษฐกิจนะก็จะส่งผลให้ประชาชนนะครับเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า โดยการโยกย้ายนะครับเงินหรือกระแสเงินสดจากการฝากธนาคาร จากการซื้อตราสารหนี้จากตลาดเงินต่างๆเนี่ยนะครับกลับเข้ามาลงทุนในตลาดทุน ตลาดหุ้นนะครับหรือในเศรษฐกิจในธุรกิจต่างๆ จึงส่งผลให้ทั้ง US 30 และ NASDAQ 100 นั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นครับในขณะที่ตลาดสกุลเงินต่างๆนั้นเริ่มได้รับความผันผวนในรูปแบบที่เกิดความผิดปกติและปรับตัวลงนั่นเอง นี่ก็จะเป็นเหตุผลประกอบนะครับว่าทำไม ในแต่ละ currency pair หรือคู่สกุลเงินต่างๆเนี่ยปรับตัวลงมาทั้งกระดาน ทีนี้จากคู่สกุลเงินต่างๆที่ปรับตัวลงมาทั้งกระดานเนี่ย มันก็จะมีอานิสงส์กลับมาในกลุ่มของทองคำน้ำมันแล้วก็บิตคอยน์ในตัวด้วยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าคนลงทุนในตลาดทุนอานิสงส์ที่จะเริ่มได้รับความได้เปรียบเนี่ยมันก็จะกลับมาในกลุ่มของตลาดการเก็งกำไรในกลุ่มของตลาด CFD นะครับที่เป็นทองคำน้ำมันบิตคอยน์ด้วยนะทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนิดนึงแล้วทองคำได้รับอานิสงส์จริงๆหรือเปล่า โดยส่วนใหญ่ครับตลาดทองคำเนี่ยจะได้รับอานิสงส์ที่ค่อนข้างผันผวนกับตลาดทุน เพราะทองคำเนี่ยถูกใช้นะครับเป็น Haven Stock หรือทุนสำรองระหว่างประเทศ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในช่วงระยะเวลาเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจีนเองก็เข้าซื้อทองคำในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียว ประเด็นก็คือถ้าเศรษฐกิจมันดี คนก็จะโยกย้ายกระแสเงินสดเข้าไปที่ตลาดทุนครับ ส่งผลให้ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสภาวะสงครามหรือเศรษฐกิจไม่ดี คนจะโยกย้ายจากตลาดทุนเข้ามานะครับถือครองทองคำเอาไว้เป็น Haven Stock นั่นเอง และแน่นอนถ้าตอนนี้เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุน มันย่อมเป็นอานิสงส์ที่เป็นปัจจัยเชิงลบกับราคาทองคำนะครับ โดยทิศทางแล้วในส่วนของราคาทองคำตอนนี้ หลังการปรับตัว rally base rally ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน time frame 1ชั่วโมงของราคาทองคำยังคงเป็น uptrend ขาขึ้นอยู่ครับ แต่ล่าสุดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาเกิดการ sideway หรือปรับตัวออกข้างในเชิงพฤติกรรมแล้ว และมีโอกาสปรับตัวลงมาพักฐานได้นั่นเอง ดังนั้นในส่วนของราคาทองคำวันนี้ครับกลยุทธ์สำคัญที่เรามองหรือจับตากัน เราจะมองในกลยุทธ์ของการดีดเด้งเล่นขายเป็นสำคัญนะครับ และมันเข้ากับระยะของแผนประจำวันเมื่อวานแล้ว ราคาดีดตัวขึ้นมาที่บริเวณ 2755 นะฮะ ถ้าราคาไม่สามารถปรับตัวสูงกว่า 2761 ได้ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงไปพักฐานที่ 2743 2734 และ 730 ตามลำดับนั่นเองก็ดีเด้งเล่นขายนะครับ ไปกันต่อครับ BTC USD เรายังคง run order ลงมาอย่างต่อเนื่องจากบริเวณ 107,000 นะฮะ จากบริเวณ 107,000 ที่เรา run order กันลงมา ล่าสุดนะครับ BTC ก็ new low อย่างต่อเนื่องนะ เรียกได้ว่าถ้าดูตามเทรนแนวโน้มนะครับ เอา channel line ตีเนาะ เอา regression line ตี ก็ขาลงนะครับ ชัดเจน ราคายังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้ แล้วปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากในช่วงสายนะครับ ช่วงสายวันนี้ ราคาเกิดรูปแบบของ Equal High แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะบังทุนกำไรที่ 103,000 นะครับ เราจะใช้ 103,000 เป็นจุดควบคุมความเสี่ยงครับ หากราคาไม่เกิดการ sweep liquidity หรือ break equal high ราคาก็จะปรับตัวลง new low ได้นะครับ ก็ take action let profit run ไปนะครับ run กำไรต่อไปในส่วนของ order sell BTC USD นั่นเองนะครับ ไปกันต่อที่ USO USD ครับ เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในวันนี้ เนื่องจากนะครับ กระแสของเงินสดที่ตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่าใน time frame 1 ชั่วโมง USO USD นั้นติดแนวรับนัยยะสำคัญนะครับ ถ้าราคาไม่ได้ปรับตัวลงไปต่ำกว่า 75.950 นะครับ ไม่ได้ปรับตัวลงไปต่ำกว่า 79.950 สำหรับ USO USD ครับ เราจะบังทุนกำไรที่ 76.200 นะครับ เราจะบังทุนกำไร order sell ที่เรา sell กันลงมาเนี่ยนะครับ เนี่ยที่ sell ลงมาตรงเนี้ยนะครับ ที่ 76.200 ครับ เพื่อบังหน้าทุนกำไร ในกรณีที่ราคานะครับ สามารถยืนสูงกว่าแนวรับที่บริเวณ 76 ได้นะครับ สามารถยืนสูงกว่าแนวรับที่บริเวณ 76 ได้ อาจจะเกิด technical rebound อย่างรุนแรงที่ราคาจะดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งอาจจะเกิด panic ในรูปแบบของ double bottom นะครับ หรือ falling wedge ส่งผลให้ราคาเกิดการดีดตัวขึ้นไป ทดสอบกรอบบริเวณ 80.20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หรือ 78.700 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ ใคร run sell ลงมาได้กำไรแล้วอย่าปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุนนะ ควบคุมระยะการทำกำไรรักษาโอกาสในการทำกำไรไว้ให้ดีนะครับ และหากเกิดการดีดตัวขึ้นกลับไปจริงๆ จะเป็นจุดที่เราจะใช้พิจารณากันเพิ่มเติมครับว่าหลังการดีดตัวแล้วเราจะ sell รอบใหม่หรือไม่ หรือเราจะพิจารณาออกออเดอร์ซื้อกลับขึ้นไปนะครับ เอาละ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รอติดตามกันอีกทีหนึ่งในส่วนของ USO USD ซึ่งแน่นอนครับ ตอนนี้ USO USD ยังอยู่ในกรอบแนวรับนัยยะสำคัญของชุดสะสมพฤติกรรมราคานะครับ แนวโน้มตอนนี้ สำหรับฝั่ง sell ถ้าหากไม่สามารถ break out ลงไปต่ำกว่า 75.900 ได้นะครับ เรียกได้ว่าเข้าระยะที่ต้องเตรียมปิดทำกำไรแล้วนะ ถ้าราคากลับมายืน 76.200 ได้ แล้วราคาหลังการยืน 76.200 ครับ มีโอกาสที่ราคาจะดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 78.700 หรือ 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพื่อทำ QML ก่อนที่จะลงไปพักฐานนั่นเอง เพราะถือว่าชุด Triangle ชุดนี้เป็นชุดการทำลายโครงสร้างในรูปแบบของพฤติกรรมราคานั่นเอง ดังนั้นก็ฝากติดตาม นะครับกันด้วยนะ ว่าราคาจะสามารถปรับตัวไปได้อีกไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าสามารถยื่น 76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ก็มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลก่อนนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับสำหรับอัปเดตสถานการณ์ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการวางแผนก่อนการตัดสินใจลงทุนให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ สวัสดีครับ